มิตรภาพสวยงาม เป้ย ปานวาด กำลังใจล้น อดีตคนรักเก่ายังเข้ามาทัก เป้ยตกใจ บิ๊ก ทองภูมิ ส่งข้อความให้กำลังใจไม่ได้คุยกันเกือบ 10 ปี เผยเรื่องครอบครัว ขอเคลียร์ในบ้าน ปัดตอบเหมือนละครสงครามสมรส ตั้งแต่ออกมายอมรับว่ามีปัญหาครอบครัว นักแสดงสาวคุณแม่ลูกสอง เป้ย ปานวาดก็ได้รับกำลังใจอย่างล้นหลาม ทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จักกันเป็นจำนวนมาก แต่คนที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจแล้วทำให้สาวเป้ยตกใจก็คือบิ๊ก ทองภูมิ อดีตคนรักเก่าที่ไม่ได้คุยกันมาเกือบ 10 ปี เมื่อถามว่าเห็นบิ๊ก ทองภูมิส่งข้อความมาให้กำลังใจด้วยใช่ไหม เป้ยบอกว่าก็แปลกใจเหมือนกัน เขาแวะมาส่งกำลังใจให้เราแหละ ยอมรับว่าตกใจเพราะไม่ได้คุยกันนานมาก อยู่ๆก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจ สู้ๆประมาณนี้ค่ะ ถามว่าไม่ได้คุยกันกี่ปีแล้ว เป้ยออกมาบอกว่าตั้งแต่ก่อนหน้าแต่งงานก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ นานมากแล้วค่ะ ขอบคุณด้วยสำหรับน้ำใจที่ส่งมาให้ แต่ก็ตกใจนิดนึง ปรับตัวไม่ทัน ก็ถามเขาว่านึกยังไงถึงได้ส่งข้อความมา วงเล็บหัวเราะเหมือนเขาลงในไอจีด้วย เขาเขียนค่อนข้างจะยาว ซึ่งเป้ยก็งงๆนิดนึง แต่ก็ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจ ตอนนี้ใครส่งกำลังใจมาให้ก็ดีใจแล้ว เมื่อถามว่าคนส่งกำลังใจมาให้เยอะๆ ช่วยฮีลใจเรายังไงบ้าง เป้ยรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอแต่ปัญหาเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ถ้ามีคนหวังดีและส่งกำลังใจมาให้เรา เราก็ดีใจ วงเล็บยิ้ม เมื่อบอกว่าแสดงว่าโอเคแล้วใช่ไหม เป้ยบอกว่าก็ค่อยๆโอเคสักพักใหญ่แล้วค่ะ วงเล็บมีเรื่องอะไรที่เรายังกังวลไหม เป้ยตอบเรื่องกังวลขอยังไม่ตอบแล้วกัน ขอให้ทุกอย่างมันโอเคก่อน ขอจัดการกันภายในบ้านดีกว่า ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเป้ย ปานวาดนะคะ และก็ดีใจด้วยที่มีหลายๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้เธอ เชื่อว่ากำลังใจของเธอนั้นล้นหลามจริงๆนะคะ แม้กระทั่งหนุ่มบิ๊ก ทองภูมิ อดีตคนรักของเธอก็ยังเข้ามาส่งกำลังใจให้ รู้แบบนี้แล้วก็สบายใจ เชื่อว่าแฟนคลับของเธอหลายๆคนก็คงจะดีใจที่เห็นเธอนั้นมีกำลังใจที่ส่งมาให้อย่างมากมายนะคะ ขอให้เธอนั้นเข้มแข็งและผ่านความทุกข์นี้ไปได้ไวๆค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ เราไปชมภาพสวยๆของเธอกันเลยค่ะ